เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์แบบอีโมจิของในตัวโพสต์ของใน Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้มาดูแล้วก็ทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาที่ในส่วนของตัวเว็บไซต์นะผม KMMKTH กันเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้นะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาใช้งานแล้วก็มาทำการตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะแล้วพอได้เข้ามากันแล้วผมที่ในตัวของเว็บไซต์ผมที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อ และก็สมัครสมาชิกกันเนาะสำหรับใครที่ผมที่อาจจะเข้ามากันแล้วไม่มีสมาชิกผมก็เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรก ก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดสมัครสมาชิกกันมาได้แล้วผมที่หน้าต่างของการสมัครสมาชิกนะผมเขาจะมีให้ได้กรอกชื่อนะครับผมเป็นแบบนี้ หรือว่าจะเป็นการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail นะผมก็จะมีอยู่ตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถที่จะกดสมัครกันไปได้เนาะหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดผมที่เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วและมีบัญชีกันอยู่แล้ว สามารถที่ได้กดย้อนกลับมานะผมแล้วก็กดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลย อ่ะแล้วก็หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ที่อยู่ตรงนี้กันเลยผมไปกดย้อนมากันเนาะอ่ะแล้วก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ KMMKTH กันเนาะแต่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยนะครับผมก็จะหน้าต่างแรกของเขาเนาะก็จะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการกันได้ และแถมก็ยังจะมียอดเงินที่อยู่ในตรงด้านนี้นะผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะแต่หากสำหรับท่านผู้ชมคนใดผมได้เข้ามาใช้งานกันแล้วผมอาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรก แล้วก็จะไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้นะผมพอเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกเนาะหรือว่าหากใครที่เคยเข้ามาใช้งาน แต่ยอดเงินตรงส่วนด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไปนะผมก่อนที่จะมาใช้งานทำการอะไรตรงด้านนี้ ก็ให้ได้สามารถนะผมที่จะกดเข้ามาที่จะส่งตรงด้านนี้กันไปได้ที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะแล้วก็ได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงินที่ตรงด้านนี้เนาะหน้าต่างตรงส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาเติมเงินกันได้ และแถมในหน้าต่างของการเติมเงินนะผมเขายังจะมีช่องทางให้กับเราได้มาเลือก ในการเติมเงินกันได้อยู่ตั้ง 5 ช่องทาง หากเรารู้จักช่องทางไหนสะดวกช่องทางอะไร ในการเติมเงินนะ5ช่องทางนี้เราสามารถที่จะเข้ามาเลือกกันได้นะผมแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือหากได้เข้ามาเติมเงินกันได้แล้ว หรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ ก็ให้ได้สามารถที่ผมที่จะมากดนะผมที่กลับมาในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ผมที่ในหน้าต่างแรกตรงนี้เขาจะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้มาเลือกนะผมทีนี้ก็จะมาเลือกหมวดหมู่กันได้เลยเนาะก่อนที่เราจะมาเลือกหมวดหมู่บริการเรามาเลือกที่แพลตฟอร์ม Facebook กันไปก่อนนะผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกที่ส่งหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มยอดไลค์แบบอีโมจิในตัวโพสต์ Facebook อ่ะก็จะอยู่ตรงนี้กันเลยให้เราได้เลือกนะผมเรากดเลือกกันไป แล้วพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่ทีนี้ก็จะมาเลือกกันต่อที่บริการ บริการเขาจะมีอีโมจิให้เราได้เลือกแบบนี้นะผมแล้วก็เป็น rate ราคาและเวลาในการใช้งานเนาะเราก็เลือกกันได้เลยนะผมเดี๋ยวของผมจะเลือกเป็นอีโมจิหัวใจก็เลือกกันตรงด้านนี้ไปเลยพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการที่ต้องการทีนี้ให้กดกลับมาที่ส่งตัวโพสต์ Facebook นะผมเพื่อมาทำการกรอกลิงก์ แล้วก็พอได้ลิงก์โพสต์ Facebook กันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง แล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป แล้วก็พอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงส่วนด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่ะและพอได้สั่งซื้อกันได้แล้วนะครับผมที่ในคำสั่งซื้อตรงส่วนนี้นะครับผมเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้และแถมยังสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปที่ตรงส่วนด้านนี้กันได้ด้วยนะครับผมเพื่อให้ได้เข้ามาเช็คในส่วนของตัวออเดอร์กันได้นะผมว่าหลังจากการที่สั่งซื้อกันไปแล้วออเดอร์เขาจะเป็นยังไงหรือว่าจะขึ้นมาเป็นยังไงนะผมสามารถที่สั่งซื้อกันไปแล้วเข้ามาดูกันได้เนาะหรือว่าถ้าหากว่าได้เข้ามากันแล้วนะผมที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการซื้อกันก็ได้เนาะและหากได้เข้ามาเช็คดูกันแล้วนะผมออเดอร์อาจจะขึ้นมาว่ามีการยกเลิกหรือว่าเกิดมีปัญหาข้องอะไรยังไงเนาะท่านผู้ชมสามารถที่จะกดกลับมากันได้นะผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ อ่ะแล้วท่านผู้ชมให้ได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะผมให้กับท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไป แล้วเขาก็จะมีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้2ช่องทางให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเข้ามาเลือกนะผมเพื่อให้ทำการแจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้หากว่าเกิดมีปัญหาและเกิดขัดข้องอะไรยังไงนะผมพอเข้ามาใช้งานในส่วนของตัวเว็บไซต์แล้วเนาะสามารถที่จะกดกลับมาที่ตรงส่วนด้านนี้นะครับผมแล้วก็ทำการเลือกช่องทางในการแจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เลยเนาะหรือหากได้เข้ามากันแล้วผมได้ในตรงเว็บไซต์ผมอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรยังไงเลยได้ใช้งานทำการสั่งซื้อกันตามปกติกันไปแล้วนะผมเลยรู้สึกสนใจว่าอยากที่จะลองดูยอดกันแล้วมากกว่านะผมว่าในส่วนของยอดไลค์อิโมจิที่ได้สั่งซื้อกันไปจะขึ้นกันมาแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ลองกดกลับมาดูกันได้ผมที่ส่งตัวโพสต์ Facebook ของตัวเองนะผมว่าตอนนี้ยอดไลค์อิโมจิที่ได้สั่งซื้อกันไปจะเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็เหมือนน่ากำลังการเพิ่มขึ้นมาอยู่นะครับผมก็เพิ่มขึ้นมายังไม่เห็นผลมากนะผมก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ1นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะอ่ะก็ไม่ต้องใจร้อนหรือตกใจกันไปนะผมเพราะในการสั่งซื้อบางทีเขาอาจจะไม่ได้ขึ้นมาทันทีให้กับเราจนครบจำนวนบางทีสั่งซื้อกันไปแล้วผมอาจจะขึ้นมาประมาณสักจำนวนหนึ่งแล้วอีกที่เหลือขึ้นมาสมทบหรืออาจจะขึ้นมาสัก1สัก2นะผมแล้วเราก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะผมแล้วก็ค่อยดูและรอเช็คกันไปก่อนได้เนาะไม่ต้องไปใจร้อนอย่างของผมเขาก็น่าจะขึ้นมาอย่างที่ผมว่ากันไปนะผมก็ไม่ต้องไปใจร้อนเหมือนกันเนาะอาจจะต้องรอกันไปสักหน่อยนะผมแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมหรืออาจจะไม่คลิปวิดีโอมันยาวเกินไปผมก็อาจจะตัดภาพไปให้ท่านผู้ชมได้ดูตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็เสร็จเลยก็แล้วกันเนาะแต่ก่อนที่จะตัดภาพกันไปนะผมในระหว่างนี้ผมเผื่อว่าท่านผู้ชมคนใดที่ได้ใช้งานแล้วก็ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนะผมหรือเกิดสนใจรู้สึกสนใจว่าอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองนะผมเขาได้เข้ามาใช้งานที่ในส่วนตัวเว็บไซต์นะผมก็เผื่อได้ใช้งานกันไปแล้วนะผมแล้วรู้สึกว่า work นะผมแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนเนาะท่านผู้ชมลองกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้กันได้ผมที่เขาว่าแนะนำเพื่อนและหน้าต่างตรงส่วนด้านนี้นะผมเขาจะมีลิงก์อยู่ที่ตรงด้านนี้นะผมให้ท่านผู้ชมได้กดเข้ามาเพื่อทำการคัดลอกนะผมแล้วก็ทำการไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักกันได้เนาะตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวท่านผู้ชมเองนะผมเพื่อให้เขาได้เข้ามาใช้งานแล้วเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะอ่ะท่านผู้ชมสนใจอยากที่จะเข้าให้เพื่อนเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามอะไรยังไงก็ลองเข้ามาที่ตรงส่วนด้านนี้กันได้เลยเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับในการใช้งานของตัวเว็บไซต์ถ้าผมสนใจอะไรยังไงก็ลองเข้ามาใช้งานกันได้และในระหว่างนี้ผมที่กำลังรอยอดไลค์อิโมจิเพิ่มขึ้นมานะผมหากว่าอะไรยังไงผมก็อาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดไม่ขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เอาละครับผมก็เราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้กันแล้วนะผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่ะตอนนี้นะผมยอดไลค์แบบอิโมจิของในตัวโพสต์ของ Facebook เรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมเราแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายกันแบบนี้ด้วยนะครับผมเผื่อว่าใครที่เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจและยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามนะผมก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ผมได้แปะเอาไว้ให้เพื่อสามารถที่จะมาใช้งานทำการตามกันได้เนาะหรือหากได้เข้ามาใช้งานทำตามกันอยู่แล้วนะผมเกิดมีปัญหาเกิดขัดข้องอะไรยังไง ก็ยังให้ได้สามารถที่จะให้ไปแจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ผมสำหรับในการติดต่อแอดมินที่ผมได้สอนหรือแนะนำกันไปผมสำหรับในส่วนช่องทางการติดต่อแอดมินในเว็บไซต์เนาะอ่ะแล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้นะผมยอดไลค์อิโมจิก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแล้วด้วย หากว่าวันนี้ผมมีการพูดอะไรผิดไปหรืออาจจะทำอะไรพลาดกันไปหรือพูดเร็วเกินไปผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยเนาะแต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ